สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเตียงคนไข้ระบบไฟฟ้า ICU นะครับรุ่น MASSY EX นะครับเตียงตัวนี้เป็นเตียงคนไข้ระบบไฟฟ้านะครับที่มีการควบคุมการทำงานมากถึง 6 จุดนะครับก็คือจะมีในส่วนของรีโมท 1 จุดนะครับ ตัวแผงควบคุมที่เรากั้น ข้างเตียงนะครับ 4 จุด และก็จะมีในส่วนของ Nurse Control ที่ท้ายเตียงอีก 1 จุด รวมแล้วเป็น 6 จุดนะครับ เตียงตัวนี้ก็โครงสร้างทำด้วยเหล็กพ่นเคลือบสีนะครับสามารถรองรับน้ำหนักได้มากถึง 250 กิโลกรัมนะครับ ในส่วนของล้อนะครับ จะเป็นขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 6 นิ้วนะครับซึ่งจะใหญ่กว่าเตียงโดย ทั่วไปนะครับระบบล็อกล้อก็จะมีระบบ central lock นะครับคือล็อกทีเดียวทั้ง 4 ล้อนะครับโดยมีแป้นเหยียบเนี่ย4มุมเลยนะครับตามตำแหน่งของล้อนะครับสามารถล็อก central lock ได้คือล็อกทีเดียวทั้ง 4 ล้อปลดล็อกได้นะครับและเป็นระบบ steer ได้นะครับ ล้อ steer ก็คือปรับล้อให้อยู่ในแนวตรงนะครับ ตัวของราวกั้นเตียงนะครับ จะเป็นพลาสติกฉีดขึ้นรูปนะครับเป็นระบบโช้คอัพแก๊สนะครับสามารถปรับ ลงเก็บที่ข้างเตียงได้นะครับแบ่งเป็น 4 ส่วน นะครับ ในส่วนการใช้งาน ของเราเราแค่ยกขึ้นมานะครับราวกั้นเตียงก็จะล็อกอัตโนมัติทันทีนะครับ และมีช่องว่างระหว่างราวกั้นเพียง 7 เซนติเมตรนะครับเพื่อป้องกันคนไข้ลอดตกตัวเตียงนะครับ และราวกั้นด้านนอกก็จะมีที่วัดองศานะครับสำหรับปรับหลังขึ้นนะครับว่าขึ้นได้แล้วกี่องศาเพื่อความสะดวกในการดูแลนะครับ ส่วนของพื้นเตียงนะครับ จะแบ่งเป็น 4 ส่วนนะครับ วัสดุจะเป็น High Pressure Laminate สามารถเอ็กซเรย์ผ่านได้ทั้งเตียงนะครับโดยมีช่องใส่ฟิล์มตั้งแต่ส่วนของปลายเท้ายันถึงศีรษะหรือศีรษะมาส่วนถึงปลายเท้าได้เลยนะครับ หัวเตียงท้ายเตียงนะครับก็เช่นกันทำจากพลาสติกฉีดขึ้นรูปนะครับ โดยสามารถถอดออกได้โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนะครับโดยมีสลักล็อกปลดล็อก นะครับและสามารถยกออกได้เลยนะครับ ยกออกได้เลย นะครับ ในส่วนของท้ายเตียงนะครับสามารถปรับยืดออกได้นะครับ20 เซนติเมตรนะครับ นะครับเตียงสามารถปรับยืดออกมาได้นะครับ และสามารถผลักเก็บได้นะครับโดยมีสลักล็อกเช่นกัน นะครับ และที่ท้ายเตียง ก็ จะมีช่องใส่ Nurse Control นะครับ และเตียงรุ่นนี้ก็ออกแบบมาพิเศษในเรื่องของระบบ Central Lock จุดที่5นะครับซึ่งจะอยู่ทางด้านท้ายเตียงนะครับ ตัวนี้เราก็สามารถทำการล็อกหรือปลดล็อกได้ในส่วนของ ระบบล็อกล้อนะครับ การใช้งานก็ สามารถควบคุมการทำงานได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนหลังนะครับปรับขึ้นได้70องศานะครับ ปรับส่วนขาขึ้นได้30องศา นะครับ ปรับหลังและขาขึ้นพร้อมกันได้นะครับ ปรับเตียงสูงต่ำได้โดยที่เตียงต่ำสุดจะอยู่ใน ระยะ40เซนติเมตรนะครับและสูงสุดอยู่ที่70เซนติเมตรนะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันของปรับ Trendelenburg และ Reverse Trendelenburg ด้วยนะครับได้ด้านละ12องศา นะครับ สามารถปรับเตียงให้เอียงในแนวราบได้นะครับตัวนี้ เช่นกันกับแผงควบคุมที่ราวกั้นเตียงนะครับ ก็จะมีทุกฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็น ปรับหลังขึ้นหลังลงนะครับ ปรับหลังขาขึ้นพร้อมกันปรับขาอย่างเดียวนะครับ ปรับเตียงสูงต่ำ นะครับและด้านในนี้ก็จะมีปุ่มเปิดปิดไฟที่ใต้เตียงนะครับเพื่อต้องการดูไฟที่ใต้เตียงได้นะครับ เมื่อเราเปิดไฟก็จะติดที่ใต้เตียงทันที เช่นกันกับ ปุ่ม แผงควบคุมที่เราด้านนอกนะครับก็จะมีทุกฟังก์ชันเลยนะครับ ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นปรับหลังนะครับปรับหลังและขา ปรับขา ปรับเตียงสูงต่ำนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มปรับ Trendelenburg และ Reverse Trendelenburg ให้นะครับ และด้านนอกนี่ก็จะพิเศษก็คือจะมีปุ่มล็อกขึ้นมาให้อีกปุ่มหนึ่งนะครับเมื่อเราทำการล็อก ทุกฟังก์ชันไม่ให้ป้องกันการกดโดยไม่ตั้งใจนะครับ เรากดตัวกุญแจล็อกสัญญาณไฟก็จะขึ้นนั่นคือถูกล็อกแล้วทั้งเตียงนะครับ และถ้าต้องการปลดล็อกเราก็กดตัวสีแดงอีกทีหนึ่งนะครับลูกกุญแจ ให้สัญญาณไฟหายนะครับ และก็ในส่วนของ Nurse Control ที่ท้ายเตียงนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันตามมาตรฐานแล้วก็คือหลัง ปรับขาขึ้นนะครับ ปรับหลังขา ปรับเตียงสูงต่ำนะครับ ปรับ Trendelenburg และ Reverse Trendelenburg ได้นะครับ และสามารถทำการล็อก ทีละฟังก์ชันได้นะครับ เช่นผมต้องการล็อก Trendelenburg อยู่นะครับ เมื่อเรากดรูปกุญแจนะครับ สัญญาณไฟก็จะขึ้น นั่นคือ ฟังก์ชันนี้ถูกล็อกแล้ว นะครับ แต่ฟังก์ชันอื่นยังทำงานได้ นะครับ กลับกันกดอีกทีหนึ่งเพื่อให้ทำการปลดล็อกนะครับ นี่ก็คือจะกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับ และตัว Nurse Control นะครับจะมีปุ่ม CPR ให้นะครับ ไม่ว่าเตียงจะอยู่ท่าไหนก็แล้วแต่นะครับ เมื่อเรากดปุ่ม CPR ค้างไว้นะครับ เตียงจะปรับกลับสู่แนวราบทุกฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเป็นส่วนหลังส่วนขาหรือส่วนสูงต่ำของเตียงนะครับ เตียง MASSY EX รุ่นนี้นะครับ นอกเหนือจาก CPR ในปุ่มที่ Nurse Control ท้ายเตียงแล้วนะครับ ทางด้านส่วนของแผ่นหลังนะครับ ก็จะมีในส่วนของคันโยกฉุกเฉินนะครับ หรือ Quick Release นะฮะ ซึ่งจะเป็นคันโยก ปรับเฉพาะส่วนแผ่นหลังเท่านั้นนะครับ จะเป็นคันโยกมีให้ 2 ด้านของตัวเตียงนะครับ ถ้าต้องการปรับส่วนหลังลงอย่างรวดเร็วนะครับ เราสามารถใช้คันโยกนี้นะครับ บีบนะครับ และแผ่นหลังก็จะลงทันทีอย่างรวดเร็ว นี่คือเตียงคนไข้ระบบไฟฟ้า ICU รุ่น MASSY EX นะครับ สนใจติดต่อบริษัท Universal Quality จำกัดครับผม